คลิปนี้ต้องมานั่งแบบทำคลิปกันจริงจัง ขับรถไปพูดไปด้วยไม่ได้เลย ไม่มีสตินะคะ คือมีมือใหม่ถามครูณัฐว่า ทำไมเขายังกลับรถไม่เก่งสักที ยูเทิร์นแล้วก็ยังไม่มั่นใจสักที บางทียูเทิร์นแล้วคืนล้อไม่ทัน คืนพวงมาลัยไม่ทัน หรือบางทีเร่งไปแล้วอะค่ะ พวงมาลัยก็พาไปทางไหนต่อไหนก็ไม่รู้ คันหลังก็บีบแตรไล่ ทั้งๆที่ตัวเองขับรถไปทำงานอยู่แล้วนะ ประมาณแบบ 4-5 เดือนนะคะ เส้นทางที่เขาใช้ก็จะเป็นเส้นทาง บางนานะ ไปถึงแบบใจกลางเมืองอะค่ะ ประมาณสุขุมวิทพร้อมพงษ์แถวนั้นน่ะ เขาก็เลยไม่เข้าใจว่าทำไมทั้งๆที่เขาขับอยู่ตลอดอย่างเงี้ย แต่พอกลับรถแถวสุขุมวิทนะคะ ทำไมมันถึงแบบเป็นอย่างเงี้ยทุกครั้งเลย ทำให้เขาเริ่มแบบหลอนการกลับรถแล้ว คุณณัฐก็เลย ให้คำแนะนำเขาไปนะคะ คือเคสเนี้ย เรียนกันไปกับครูณัฐแล้วแหละ ก่อนหน้านี้ 4-5 เดือนที่แล้วก็เรียนคอร์สพื้นฐานไป ครูณัฐก็เลยถามเขาว่า แล้วได้ไปฝึกเพิ่มเติมไหมในส่วนที่ครูณัฐแนะนำไปก็คือ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยวหักศอก การวนรถในวงเวียนอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าในหมู่บ้านเขาตอนที่เรียนกันมีวงเวียนสามารถฝึกได้ เขาก็บอกว่าก็หนูก็พอเริ่มทำได้แล้วอะค่ะ หลังจากที่เรียนกับครูไปหนูก็เลยเริ่มขับออกถนนหลัก ใกล้ๆหมู่บ้าน พอเริ่มมั่นใจฝึกอยู่ประมาณเดือนนึงอย่างเงี้ย ทุกวันหยุดก็เริ่มขับไปที่ทำงาน คุณณัฐก็เลยบอกว่างั้นลองกลับไปดูนะ ไปวนรถในวงเวียนในหมู่บ้านตัวเองว่าตัวเอง กล้าปล่อยเบรกหมดไหม ไม่ต้องใช้คันเร่งก็ได้นะ แล้วด้วยแรงเหวี่ยงของรถเราใช้พวงมาลัยทันหรือเปล่า เขาก็บอกอ๋อได้ค่ะครูโอเคมันจำเป็นใช่ไหมคะ ก็ลองไปทำดู พอไปทำปุ๊บเขาบอกว่าโอ้โหเขาเกือบจะชนกับขอบของวงเวียนที่อยู่ด้านในอะค่ะ ที่เป็นน้ำพุ เขาช็อกไปเลย คุณณัฐก็เลยบอกว่าให้เราจำไว้เสมอค่ะ ตามความรู้สึกของคุณณัฐนะ แล้วก็ตามสถิติที่เราเป็นครูสอนขับรถมาเนี่ยค่ะ การจะยูเทิร์นหรือว่ากลับรถให้เก่งๆ ใช้พวงมาลัยตอนยูเทิร์นให้เก่งๆ คุณจะต้อง หมุนพวงมาลัย และก็คือล้อตรงให้เก่งมากๆก่อน โดยที่คุณไม่ต้องคิดคำนวณอะไรแล้ว ทุกอย่างจะต้องเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ว่าอ๋อเลี้ยวนะ คืนนะ เร่งต่อเนื่องนะ แต่ถ้าคุณยังทำถึงขั้นนั้นไม่ได้ ในการเลี้ยวหักศอกทั่วไป ในการวนวงเวียนทั่วๆไปที่ไม่ต้องแข่งกับใครเลย อย่างเช่นในหมู่บ้าน แล้วคุณยังทำไม่ได้ ถ้าเสี่ยงที่จะยูเทิร์นแล้วแข่งกับรถอีกเป็นสิบๆคันที่มาด้านหลัง และต้องจำกัดเลนตัวเองให้ได้ว่าเราจะต้องเอาหน้ารถเราเนี่ย ทิศทางรถเราชี้เข้าไปในเลนนี้เท่านั้น แล้วก็ต้องรีบเหยียบคันเร่งเพื่อวิ่งหนีคันหลังให้ได้อย่างเงี้ย โอกาสที่เราจะพังพินาศบนท้องถนนน่ะ สูงมากๆ โชคดีที่เคสเนี้ยค่ะเขาก็ถึงบางอ้อ โอเคค่ะครู หนูโชคดีมากที่ไม่เกิดอุบัติเหตุ แค่มีเขาบีบแตรไล่ เดี๋ยวจะกลับไปฝึกวนวงเวียนให้เก่งๆ เดี๋ยวก็ได้รู้ feedback อะค่ะ หลังจากที่ไปฝึกวงเวียนมาแล้ว เขาก็จะรู้ตัวเองอะว่าเขาจะดีขึ้นในการกลับรถยูเทิร์นนะคะ เนี่ยในบ้านแดงในแอปแดงคุณณัฐก็ทำไว้ในเรื่องของการยูเทิร์น step การยูเทิร์นต้องทำยังไง ไม่ว่าจะเป็นการกลับรถใต้สะพาน กลับรถบนสะพานกลับรถเกือกม้า หรือกลับรถเกาะกลางที่มันอันตรายมากๆ เกาะกลางที่มีเลนพักไว้รอคุณควรกลับรถแบบไหน เกาะกลางที่ไม่มีเลนพักเลย แล้วมีจำนวนเลนที่รออยู่3เลน2เลน คุณควรจะอยู่เลนไหนให้มันปลอดภัย อย่างเงี้ยก็มีทำคลิปแนะนำไว้แล้วอะค่ะ เคสเนี้ยก็เลยทำให้เรารู้ว่าบางครั้งอะมือใหม่เขาจะคิดและเข้าใจไปเองว่าฉันทำซ้ำๆเดิมๆและฉันทำได้และเรื่องเดิมๆอ่ะงั้นฉันไม่ทำมาดีกว่า อย่างเช่นการฝึกในวงเวียนในหมู่บ้านที่คุณณัฐเน้นย้ำเหลือเกินว่าถ้าว่างนะวันละ10นาทีคุณฝึกนะวันละ10นาทีคุณฝึกนะค่อยๆเพิ่มมันไปอย่างเงี้ย แต่กลายว่าเขาย่ามใจอะค่ะ แล้วก็เน้นขับออกถนนจริงแหละ ซึ่งเส้นทางหลักๆที่เขาใช้อะเลี้ยวแค่ไม่กี่เลี้ยวเองที่เหลือทางตรงหมดเลย ได้เน้นแค่การเปลี่ยนเลน แล้วก็การควบคุมรถอยู่ในเลน พอถึงจังหวะที่ต้องใช้พวงมาลัยแบบ หักเกือบหมดเหมือนการยูเทิร์นนะคะ มันเลยยาก แล้วมันต้องเร่งหนีคันหลัง แล้วต้องรีบคืนล้อตรงเงี้ย ก็เลยโหดมากสำหรับมือใหม่ ก็เลยช็อกแบบนั้นนะคะ แต่หลังจากเนี้ยเขาบอกแล้วว่าเขาจะกลับไปฝึก แล้วคุณณัฐก็ภาวนาว่าให้เขาไปฝึกจริงๆ แล้วเขาจะมั่นใจในตัวเอง และขับขี่ปลอดภัย ยูเทิร์นได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็ลองดูนะ ใครมีปัญหาเรื่องนี้นะคะ ตามประสบการณ์การสอนของคุณณัฐนะ ว่ามันต้องมีทักษะนี้จะทำให้เรากลับรถที่เกาะกลางอะค่ะ ยูเทิร์นแบบเกาะกลางได้ดีและมั่นใจยิ่งขึ้น ไม่งงพวงมาลัย โอเคไหมคะ?